เอาเขาแม่ก็กินดิ
โอ้โหมาเด้อพี่น้องเด้
มาดิมานั่งน้ำกันนี่นะ
อ
กินบ่
บอ
โทษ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 
บัดกูมานั่งกูจะได้กินแต่ว่ามึงก็สร้าง
อืม
ยับไป
บอกแต่นี่
เนี่ยนั่งนี่
เออมึงหาอีซ่าเนี่ย
หมูบ่นี่
กินที่จัง
อู้ใส่หมู
ออนบ่ออนบ่
ยื่นบ่
อ่อนบ่
บอหยาบไร
นี่ นี่
สีดสีดมันสิ
บาท
มามาเลย
บ่หยาบ
ปากคอ
กระเพาะ
ปกติมานั่งพี่
จัดให้
อืม
สีดมันสุกแล้ว
ข่อยนับบวงมาคักแน่สิว่าว่าบ่
เอาสิสิสิ
มันลวกคือจังอ่า
แซ่บบ่
ครับ
แซ่บบ่
แบบบ่
โอ้
กินบ่บาบ่ตี
เออ
หากินดอกข้าวแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
กระเพาะมันอ่อยไปเลย
ข้าวจะทั้งหมดแต่ก็ยกหายว่าเอา
อืม
นี่นะ
อืม
บอผมไม่กิน
เขา
เอาเด้อพี่น้องเด้อยงยง
เขาอ่ะ
ฮะ
ยง
พี่เขาไม่ได้เสียพี่น้อง
กินกินยังเราแหละ
เออชุดโคตรเนาะ
กินหรือเปล่า
อื
สุโพด
ม
อิ่มน่ะ
อื
ไม่ยังพูดเลย
ม
อิ่มน่ะผมกินเขาน่าจะไล่ข้ามผมจะบอกอิ่มหมด
อืมครับก็พ่อเพราะว่า
อ๋อ
ไม่
ปล่อย
ย้ำมาพี่หันแก้วหาเออดึงเออนี่
บอสอ่ารอบนี้ตั้งไหนคันมีเขาแต่ก็มีตอนอยู่ได้นี่
มันไม่เคยกินหรอกคะเดี๋ยวออกไปดิ
ว้า
มา
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม เอาหาบ่นะหา
กินสั่ง
เอาเอาไปตั้งไว้ที่นี่ไอ้ไงได้กินสตอ
เนี่ยบอ
อืมมันกินได้แต่เราเป็นลมอ่ะ
ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ต้นน้ำมันพักอ่ะเอาน้ำมัน
เอามันยังของเทียบอ่ะ
ผสม
ย้ำมาดิ
เอา
เออแบ่งงานก็ได้เจียวหันโอ้ยขันอีกตัวหนึง
โอ้กินใส่มันก็แซ่บ
เนี่ยอะไรสิ
น้ำมันครับ
เจียวมากครับ
ไงพี่ออนตัวนี้มันตาย
อืม
เดี๋ยวเรายกไก่
ก็เขามากินหม้อนี่ตอนอันนี้
นี่นะ
เอาออกเรา
นี่แน่เออพอกินก็ได้เราบ้านเรา
ไม่กินอะไร
อืมตอนน้ำน้ำที่กินเราสมอง
เออเปิดสอง
โอ้แซ่บแซ่บ
เฮ้ยจะเชื่อว่าตอนนี้ก็หารกันแบบบ่อยท่าน
ใจมาจาก
ยกคนหนึ่งเจ็ดสิบบกไหว
มึงใจเหรอบ่
ยังไม่ได้ใจ
อืม
เด็กกูว่าเลย
อืม
กูถามถึงเงิน
ทานบวง
ที่เปิดมาลอยนึงเหรอ
นี่ที่มันจ่ายมันจ่ายกันมาร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งบ่ต้องคอด
อืมเด็กใจเย็น
เออจะถือรางวัลที่หนึ่งอยากว่าจาก็ขึ้น
อ้าว เอาขอขอไปซื้อแข็ง
เพิ่งคา
ก็ยิงไม่แม่นว่ะ
เออ
แซ่บได้แซ่บได้
อืมพอยังไม่ออนไป
มันก็พอบ่อัน
ว่ากระเพาะก็ที่คนใส่อ่ะใส่หนาตัว
หนูเพิ่งมาได้มันเพียง
เที่ยงหรออ่าอยู่เตียง
อ้าวพอนี้
ไม่ยัง
หนักไม่ได้ถือว่า
อื้อหือ
เดี๋ยวเมื่อกินเพื่อนไหมเพื่อนไหม
แค่เราเมินไม่ง่ายนะ
มันไม่หาอ่ะไม่มีเอง
เมื่อนี้แค่ไปกันกันยกไปย่างห้างงาน
คล้ายคล้ายกับยางไม่เป็นเด้
อืม
เขาบรับ
ฮะ
เขาบรับอ่ะอ่าซึ่ง
กินน้ำก็เขาเขาแค่แม่งกินก็แสบด้วย
ว่าก็กินเนี่ยอวยมาหาเราเต้
เนื้อวะ
อืมเนี่ยว่าง
เนี่ย
สุโขดนะ
ทุกพอดีอะ
อืม
โอ้แซ่บ
ต้องให้มันนุ่ม
แหมนก
อืม
เฮ็ดอะไร
ลวกมันก็คือลวกลวกคือลวก
ฮะ
ลวกคือจัง
ลวกคือลวก
มันจะบอกให้แจกยังไง
คือจังเนื้อคือจัง
ว่าพวกขึ้นปั๊บ
นั่นน่ะ
ใช่ครับ
มันอมในนะ
อืม
ลวกไปเดี๋ยวพ่นแล้วก็คือนี่สิว่าทุกหกอยู่มา
สุโขด
อืม
มันใหญ่มันพอหมอนใจแล้ว
เห็นบอกเขากินเขาเห็นเขาเขากินสเต็กเห็นบอก
ว่า
เห็น
กันนั้นล่าเขา
หมูแล้วก็หุ้นว่ะ
มาล่าเขาไปกินนะสู้สิ
อืม
เขาบอกหรอกเขากินหมูลิบเขากินกินหมูลิบไรเมียผู้อื่นฮะมาซอยเป็นหมูอย่างนี้
ที่พ่อละล่า ตาย อืม
ไปมือกี่ขา
นะ
เดี๋ยวก็บอกกิน
กี่ขามันก็กี่บาทไปกิน
เอาแก้เจ้า
เดี๋ยวคืออะไร
เอา
มันก็ทิ้งค่ะ
เพิ่มเรื่องบ่เอา
อืมแซ่บดีนะฮะ
ฮะ
หมูมันใช้กับตอนหมูเนาะ
เอาเนาะไม่ขอ
อืมเอาจ้ะ
นัวแล้วกินเขา
ไงแล้วบ่เนี่ยไงของเขาเนี่ยได้เนี่ย
โอ้แซ่บคักบาด
ถ้างั้นก็ไม่กินเขาอ่ะ
ฮะไม่เอานะ
นี่เขาอะไรหรอ
นี่นะหนึ่งอ่ะ
เนี่ยเขาอะ
ว่าให้เขาแกมากินมาแข็งมา
โอเคเด้อครับเด้อ
เนี่ย
ขอกินก่อนบัดเนี่ย